สำนักงานสหกรณ์จังหวัดมหาสารคาม ได้ดำเนินโครงการสนับสนุนเงินทุน เพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นา ของสมาชิกสถาบันเกษตรกรระยะที่สอง ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับเงินทุนสนับสนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์จำนวน ห้า ล้านบาท เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์ให้มีโอกาสในการทำการเกษตรมากขึ้น ลดความเสี่ยงจากการขาดแคลนน้ำ ส่งเสริมการจัดระบบน้ำในไร่นาของสมาชิกสหกรณ์ให้มีความยั่งยืน มีแหล่งน้ำในฟาร์มเป็นของตนเอง ลดการพึ่งพาน้ำจากระบบชลประทานและแหล่งน้ำธรรมชาติ สร้างการเปลี่ยนแปลงจากระบบการทำการเกษตรแบบพึ่งพาธรรมชาติ เป็นการเกษตรแบบบริหารจัดการเพื่อลดความเสี่ยงจากการขาดน้ำ มีสหกรณ์ที่สนใจเข้าร่วมโครงการจำนวน สาม สหกรณ์ หนึ่ง สหกรณ์การเกษตรศรีชื่นชม อำเภอชื่นชม มีสมาชิกเข้าร่วมโครงการจำนวน ห้าสิบสี่ คน สอง สหกรณ์การเกษตรเมืองมหาสารคาม อำเภอเมืองมหาสารคาม มีสมาชิกเข้าร่วมโครงการจำนวน สามสิบ คน สาม สหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนมโคกก่อ อำเภอเมืองมหาสารคาม มีสมาชิกเข้าร่วมโครงการจำนวน สิบหก คน นายทวีพัฒน์เหล่าบรรเทา สหกรณ์จังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยคณะ ลงพื้นที่ติดตามตรวจสอบการใช้เงินกู้กองทุนสงเคราะห์เกษตรกร ของสมาชิกสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการ สนับสนุนเงินทุนเพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นาของสมาชิกสถาบันเกษตรกรระยะที่สอง ปรากฏว่าสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการมีแหล่งน้ำสำหรับใช้ในการเกษตรมากขึ้น สามารถวางแผนบริหารจัดการน้ำได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาแหล่งน้ำจากธรรมชาติ ที่มีตามฤดูกาลเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ทำให้สมาชิกสหกรณ์สามารถทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี สมาชิกมีผลผลิตทางการเกษตรออกมาจำหน่ายได้มากขึ้น ส่งผลให้สมาชิกมีรายได้สุทธิเพิ่มขึ้นเมื่อเข้าร่วมโครงการ และสมาชิกสหกรณ์มีน้ำใช้สำหรับทำการปศุสัตว์ เลี้ยงโค กระบือ เลี้ยงปลา เป็นการลดต้นทุนการผลิตให้แก่สมาชิกสหกรณ์ได้อีกช่องทางหนึ่ง และเพิ่มรายได้ที่หลากหลายให้แก่สมาชิกสหกรณ์ได้อย่างยั่งยืน
เอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแทงหัวรถกะเลยห่าง เบิดแทงหอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องฮึมฮึมฝนกาตกหำหากหัวไหลมาฮอดหำฝนตก